พามาตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชไดกิครับแมตช์ในวันนี้เนี่ยเราถือว่าทำผลงานได้ดี อันนี้เป็นไปตามเป้าตามแผนที่วางไว้วันนี้มากน้อยแค่ไหนครับโค้ชครับ
Yeah, of course, <laughs> every match we try to win every single game.
วันนี้เนี่ยทางสงขลาเองก็มีการ rotation รายชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นในรุ่นของ U21 U23 โค้ชอยากฝากอะไรถึงน้องๆในทีมเหล่านี้บ้างครับ
They have to today. Yeah, actually they did well, quite well, and they have to keep this intensity, this attitude of play, yeah, this aggressiveness. They have to keep. They have to keep.
นัดหน้าเนี่ยเราไปเยือนสตูลแน่นอนว่ามันไม่ง่ายครับ อยากให้โค้ชเรียกว่าเชิญชวนแฟนบอลให้ตามไปเชียร์นัดหน้าผ่านทางไลฟ์สดตรงนี้แล้วกันครับโค้ชครับ
Yeah, of course, if the supporter come to their stadium,
ครับ
it help us, it encourage us, and now we can't drop any points, and we try to not for the future. Now we have to focus on every single match. Yes, we try to win the game. We try to perform and we play in our way.
แมตช์หน้าเนี่ยอย่างที่โค้ชบอกครับตามไปเชียร์กันเยอะๆเสียงเชียร์ของพวกท่านเนี่ยมีผลต่อสโมสร Songkhla FC ของเราแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณโค้ชไดกิมากกดหัวใจกันรัวๆเข้ามาให้โค้ชเลยครับขอบคุณมากครับโค้ชครับ thank you ครับขอบคุณครับตอนนี้เราอยู่กับ Man of the Match ของ Songkhla FC ในวันนี้ครับนิติธรศรีประมาณพูดถึงผลงานของตัวเองในวันนี้หน่อยสำหรับ2ประตูกับ3แอสซิสต์เรียกได้ว่ามีส่วนร่วมกับทุกเกม
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่พอใจมากครับ เพราะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
เรียกว่าเป็น U21 ของสงขลาอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆในระดับเดียวกันหรือว่าน้องๆที่กำลังสนใจที่จะเล่นฟุตบอล
ก็อยากให้ตั้งใจฝึกซ้อมครับทำงานให้หนักครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้วครับ
ฝากอะไรถึงแมตช์หน้าที่เราจะต้องออกไปเยือนสตูล
ก็ก่อนอื่นครับ ขอขอบคุณแฟนบอลที่มาวันนี้ครับ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก แต่ก็ยังมาดูบอลกันครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย พวกเราทำงานหนักตลอดครับ
ครับผมถือวันนี้ผลงานส่วนตัวยอดเยี่ยมและผลงานสโมสรก็ยอดเยี่ยมไปด้วยยังไงวันนี้ยินดีกับ Man of the Match ในเกมนี้ครับแล้วก็หวังว่าน้องเองจะมีผลงานที่ดีแบบนี้อยู่กับสงขลาแบบนี้ไปนานๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ